Tom Ford Rose Prick Top ไฟว์ น้ำหอมที่ผู้ชายชอบ สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ ในช่อง สี่สิบ ยังแจ๋วค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ พี่ก็ได้ reference มาจากช่องคุณ borom v นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เป็น top ไฟว์นะคะ น้ำหอมที่ผู้ชายชอบนะคะ เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่เขาบอกว่าได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่าตกหลุมรักผู้หญิงคนนั้นนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองจ้า เป็นของ Tom Ford นะคะ Rose Prick นะคะ เดี๋ยวพี่แทรกรูปไว้ให้อีกทีนึงนะคะ เป็นอีกหนึ่งกลิ่นน้ำหอมที่น่าสนใจแล้วพี่ก็เลยอยากทดลองใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันเลยค่ะ แล้วก็อาจทำความรู้จักกับ Top Note Heart Note แล้วก็ Base Note เหมือนเดิม มาในส่วนของคำเคลมของเขาก่อนเลยนะคะ ในส่วนของ Tom Ford Rose Prick ที่เป็น Eau de Parfum ตัวนี้นะคะ พอบอกว่าเป็น Eau de Parfum ปุ๊บเนี่ยแน่นอนอันแรกที่พี่ชอบก็คือในเรื่องของความติดทนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกเป็นเป็น <laughs> เป็นกลิ่นหอมนะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสวนกุหลาบที่ปลูกเองนะคะ ซึ่งสะท้อนถึงช่อดอกไม้ป่าที่หายากของกุหลาบ สาม ชนิดนะคะ มีอะไรกันบ้างก็ได้แก่ Rose de Mai นะคะ อันนี้ถ้าพี่อ่านผิดเดี๋ยวพี่ใส่ชื่อไว้ให้ละกันนะคะ แล้วก็ Turkish Rose ค่ะ แล้วก็ Bulgarian Rose นะคะ ตัวนี้ สาม ตัวเลยค่ะ ที่เขาสกัดออกมาให้ได้เป็นกลิ่นที่มีความอบอวลนะคะ ไปด้วยสัมผัสที่อบอุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Top Note กันเลย มาในส่วนของ Top Note นะคะ ที่เขาแจ้งมาเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากตัวนี้นะคะ ที่เป็นกึ่ง pepper หรือ turmeric นะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากพืชตระกูลพริกไทยนะคะ แล้วก็ขมิ้นนั่นเอง ซึ่งก็จะมีความที่เป็นค่อนข้าง spicy นิดหน่อยนะคะ ในส่วนของ Middle Note หรือ Heart Note เนี่ยเขาก็จะเป็น May Rose นะคะ Turkish Rose นะคะ แล้วก็ Bulgarian Rose เป็นหลัก เพราะฉะนั้นแน่นอนพอ Heart Note ปุ๊บเนี่ยกลิ่นที่เขานะเน้นให้ได้กลิ่นเป็นหลักเนี่ยคือกลิ่นของกุหลาบเป็นหลักนะคะ ในส่วนของ Base Note ก็จะเป็น Patchouli นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวพี่ใส่ชื่อไว้ให้จ้ะ ในส่วนของนะคะ แน่นอนกลิ่นที่เขาอยากจะสื่อออกมาก็คือเป็นความหรูหราในแบบฉบับของกุหลาบนะคะ แล้วก็เน้นของความลึกลับ แต่ในส่วนผลของการใช้สำหรับพี่จะเป็นอย่างไรไปดูต่อกันเลยค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ พี่สั่งเป็น tester มาทดลองใช้เพราะว่าขอบอกเลยว่าเป็นน้ำหอมที่เอื้อมถึงในราคายากมากราคาเอื้อมถึงยากมากจริงๆ เพราะว่าไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร เท่าที่พี่ทราบในราคาหลักหมื่นนะเกือบหมื่นเลยหรือถ้าใส่ไซส์ผิดขออภัยเดี๋ยวใส่ข้อมูลไว้ให้นะจ๊ะแต่ราคาแรงจริงๆนะคะ ได้มาเฉพาะขนาด tester ทดลองใช้แบบนี้จ้ะแต่จะบอกเลยว่านะคะ เริ่มต้นนะคะใน top note กลิ่น spicy ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะ แต่มีความแป้งค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็กลิ่นจะออกแนวที่มีความผู้ใหญ่ไปทางวินเทจนิดนึงนะคะวินเทจนิดนึงแต่ไม่โบราณไม่แก่แน่นอน เป็นกลิ่นที่ดูหรูหราแล้วก็ลึกลับอย่างที่เขาเคลมจริงๆนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยพอผ่านไปสักแป๊บเดียวเนี่ยมันจะเข้าสู่ heart note ซึ่งก็จะมีความเป็นแป้งนะคะ แล้วก็หวานมากขึ้นแต่ไม่ได้หวานแบบขนมนะ ยังมีความหวานที่เป็นกุหลาบแต่ก็ไม่ได้กุหลาบจ๋า คือเขามีความเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็การ blend ส่วนผสมที่มีความอบอวลแล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นใช้แล้วเนี่ยดูมีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหาจริงๆในส่วนของผลของความชอบส่วนตัวนะคะสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้พี่บอกเลยว่าพี่ชอบมากนะคะ ชอบมากๆพี่ให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยถึงแม้ราคาจะเกินจะเอื้อมถึงจริงๆนะคะ ราคาสูงจริงๆ แต่กลิ่นดีมากนะ จะบอกเลยว่าถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะ ได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยจะทำให้ดูแพงขึ้นมาทันทีและที่สำคัญติดทนนานมากๆนะคะ ถึงแม้นะคะ กลิ่นเขาจะมีความเป็นความแป้งนะคะ ที่ค่อนข้างหวาน แต่ก็ไม่ได้หวานจนปวดจมูกอะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ชอบอะนะคะ แต่ก็ติดตรงที่ว่าน่าจะใช้นะคะ เหมาะกับโอกาสสำคัญ แล้วก็ในห้องแอร์อากาศเย็นเท่านั้น ถ้าอากาศร้อน outdoor เนี่ยพี่ไม่แนะนำในช่วงวัยพี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงวัยทำงานขึ้นไปนะคะ เพราะเป็นเป็นนะคะน้ำหอมที่ค่อนข้างมีความผู้ใหญ่นิดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็อย่าฉีดเยอะเพราะว่าเขาติดแน่นทนนานจริงๆ แต่ความหอมพี่บอกเลยว่าเป็นกลิ่นนะคะ ตอนแรกที่พี่ลองเนี่ยพี่ไม่ค่อยอินไม่ค่อยอยากใช้น้ำหอมที่เป็นกลิ่นกุหลาบ แต่พอได้ทดลองแล้วรู้สึกว่าเป็นกุหลาบที่ไม่ได้กุหลาบจ๋า เป็นกุหลาบที่เป็นการ blend นะคะของส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็มีความอบอวลแล้วก็มีความ soft นุ่มๆ หวานๆ ผู้ดีหรูหราน่าค้นหาแล้วก็ลึกลับจริงๆแล้วก็เพิ่มเติมนะคะในส่วนของความรู้สึกเนี่ยพี่รู้สึกว่าเขาเป็นน้ำหอมที่มีความกึ่งวินเทจนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แก่ไม่ได้สูงอายุนะคะ แต่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นสาวหวานหน่อยๆนะคะ ไม่ได้หวานมากขนาดนั้น แล้วก็ในเรื่องของความแป้งเนี่ยพี่ชอบเพราะมันมีความรู้สึกเหมือนเราใช้แป้งที่เป็นยังไงอะแป้งที่เป็นกลิ่นน้ำหอมอะเพราะฉะนั้นยิ่งเข้าสู่ hard note นะคะหรือ base note เนี่ยพี่ยิ่งชอบไปกันใหญ่เลย สรุปโดยรวมคือดีนะคะ เป็นน้ำหอมที่ดีมากๆ ถ้าใครมีงบนะคะ พี่แนะนำให้ซื้อเลยนะ ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองปีใหม่นี่แหละ รับรองว่าใช้คุ้มค่ามากๆ ใช้น้อยแล้วก็น่าจะใช้ได้นานนะคะสำหรับน้ำหอมของ Tomford Rose Prick ตัวนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าช่วงวัยเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นวัยทำงานนะจ๊ะแล้วก็ในโอกาสสำคัญออกเดทได้นะคะทำงานออฟฟิศได้อากาศเย็นเนี่ยยิ่งดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของน้ำหอมเนี่ยก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ อยากให้ทดลองใช้กับตัวเองผ่านไปหลาย ๆ ชั่วโมงหรือทดลองใช้หลาย ๆ ครั้งก่อนค่ะ แล้วค่อยไปซื้อขวดใหญ่ก็ไม่เสียหายนะคะ เพราะว่าตัวนี้ราคาแพงจริง ๆ นะจ๊ะแพงจริง ๆ จ้าแล้วก็ก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ในการเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจของพี่ค่ะ ชื่อเดียวกับช่องเลยนะจ๊ะ สี่สิบ Young Jaew แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ เวลา เก้าโมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ